มา 5 ปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้น จะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สุขอเธอ ตกลงนะ อย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ รอจะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายจะเริ่มพอ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ สงสารเธอหนอ จะให้ฉันรอไปถึงไหน รอ จะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายจะเริ่มพอ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันนำหม้อต่อ สงสารเธอหนอ อย่าให้ฉันรอ ไปถึงไหน
ดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ คนรักนะคะน้องลีโออาทิตย์โสดา หนุ่มน้อยนะคะ นักสู้หัวใจแกร่งนะคะ คนน่ารัก ซุปตาของเราวันนี้ปังมากๆนะคะ รางวัลมากมายสิ่งดีๆ มากมายไหลมาเทมา ตอนนี้หนุ่มน้อย ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ความน่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ ขวัญใจ ของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบ้านรักน้องลีโอนะคะ ดีใจกับแม่เพนนะคะ มีลูกชายที่น่ารักนะคะ น่ารักตั้งแต่วันแรกนะคะ แต่หนูตัวเด็กนะคะแอดย่านะคะ ยังไม่ลืมภาพที่หนูไปร้องเพลงนะคะ ที่ตลาดนัดที่บังให้ร้องฟรีนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหัวของแอดย่าอยู่เลยนะคะ ไม่มีวันที่จะลาง เขาเรียกว่าความจดจำดีๆ ไม่มีจางหายนะคะ แล้วก็น่ารักทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูก บ้านฮักป้ากบน่ารักทุกคนนะคะ ที่แอดย่าได้เจอนะคะ สักวันคงได้เจอกันอีกนะคะ เสียงเพลงเพราะๆจากลูกชายนะคะ รักมา5 ปี
ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรพี่ก็ยอมเงินทองจนพร้อมเสมอ จะให้เท่าแก่พ่อแม่สุขอเธอ ตกลงนะ อย่าให้ฉันเกิดเฝ้ารอ รอจะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายจะเริ่มพอ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันนำหม้อต่อ สงสารเธอหนอ จะให้ฉันรอไปถึงไหน รอจะนอนใจ คืนรอไปจะแก่ตายจะเริ่มพอ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ หรือรังเกียจฉันนั้นมันนำหม้อต่อ สงสารเถิดหนอ อย่าให้ฉันรอ ไปถึงไหน
รักมา5 ปีครับ
ขอบคุณครับ